สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อหนึ่งนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสิ่งที่ต้องระวังเมื่อนมัสการพระเจ้าพระคัมภีร์ข้อเดียวเนี่ยนะครับแต่ได้ข้อคิดเยอะทีเดียวครับ เจ้าจงระวังเท้าของเจ้าเมื่อเจ้าไปยังนิเวศของพระเจ้าเพราะการใกล้ชิดเพื่อจะฟังก็ดีกว่าคนเขาถวายเครื่องสักการบูชาด้วยว่าเขาไม่รู้ตัวว่าตนกำลังทำชั่วกำลังบอกในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องระวังเมื่อนมัสการพระเจ้า มีสามเรื่องด้วยกันครับอันที่หนึ่งครับระวังที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือพระคำฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าเพราะการเข้าใกล้ชิดเพื่อจะฟังในฉบับ ที ซี แอล บอกว่าจงระมัดระวังเมื่อเข้าไปในยังวิหารไปเรียนรู้เมื่อกี้บอกฟังอันนี้เรียนรู้ในฉบับแคทอลิกบอกว่าฟังคำสอน นะฮะดังนั้นเองเนี่ยนะครับเวลาที่เราเข้ามาคริสตจักรของพระเจ้าเวลาที่เรามานมัสการพระเจ้าควรจะมีเป้าหมายที่จะเรียนรู้จากพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นและพระคัมภีร์บอกว่าการเรียนรู้นั้นดีกว่าเครื่องบูชาทั้งสิ้นครับเพราะว่าการเรียนรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าการทำศาสนกิจอื่นๆแต่บางครั้งเนี่ยนะครับเราสนใจกันเรื่องศาสนกิจมากกว่าการที่จะฟังสมมุติว่าวันนี้มีพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้หลายที่หลายแห่งก็ตื่นเต้นกับพิธีแต่ไม่ได้ตื่นเต้นกับเรื่องพระวจนะของพระเจ้านั่นไม่ถูกต้องแล้วครับนั่นคือประการที่หนึ่งครับประการที่สองระวังที่จะไม่ทำเพียงศาสนกิจสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าคนที่ถวายสักการบูชาโดยไม่ระมัดระวังตัวหรือทำชั่วทำบาปเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำชั่วกับพระเจ้าจะจำได้นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสอนว่าเมื่อมาสักการบูชาถวายพระเจ้าเนี่ยนะครับมานมัสการพระเจ้าแต่ยังโกรธเคืองกับพี่น้องจงวางเครื่องบูชาไว้ที่แท่นบูชากลับไปกลับไปขอโทษกันก่อนเพราะสิ่งที่ทำลงไปนั้นพระเจ้าไม่ยอมรับครับถ้าเรายังเกลียดชังบางคนอยู่ถ้าเรายังไม่ยอมกลับใจจากความผิดความบาปดูเหมือนเราประกอบศาสนกิจอันสวยงามแม้แต่เทศนานำเพลงร้องเพลงพิเศษขอให้เราจัดลำดับความสำคัญถูกต้องว่าพระเจ้าไม่ได้ประสงค์ศาสนกิจเลยครับเพราะศาสนกิจสำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่ทรงประสงค์พระองค์ทรงประสงค์ความรักมั่นคงถ้าเราอ่านในโฮเซยาจะรู้นะครับบทที่หกข้อที่หกพระองค์ประสงค์ความรักมั่นคงไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชาพระองค์ทรงประสงค์จิตใจที่เชื่อฟังมากกว่าดังนั้นเองนะครับเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะฟังเพื่อจะทำตามนะครับดีกว่าเรื่องศาสนกิจภายนอกสิ่งที่สามครับระวังในการดำเนินชีวิตสังเกตในข้อนี้บอกว่าจงระวังเท้าของเจ้าทำไมต้องพูดถึงระวังเท้าครับเท้าหมายถึงการกระทำตามหมายถึงการเดินตามหมายถึงย่างก้าวของชีวิตดังนั้นเองเนี่ยพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเวลาที่จะไปนมัสการพระเจ้าอดีตของเราที่จะทำมาเมื่อวานเป็นยังไงวันนี้สิ่งที่เราทำเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากกว่าในการไปถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะนั่นคือชีวิตครับหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสองบอกว่าพระเจ้า ทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชาและสัตวบูชาเท่ากับการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์หรือดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาที่จะสดับฟังก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้เวลานั้นพระเจ้าต้องการให้ซาอูลเนี่ยนะครับไปจัดการผู้อมาเลกเนื่องจากอมาเลกนั้นกลั่นแกล้งชนชาติของพระองค์เจ้ามาก่อนและไปจัดการให้หมดแต่ปรากฏว่าซาอูลไม่ได้ทำตามครับแถมยังเก็บสัตว์ต่างๆที่ดีๆเอาไว้รวมทั้งกษัตริย์อากักเอาไว้ด้วยและพระเจ้าทรงพระพิโรธครับเพราะแทนที่เขาจะฟังเสียงพระเจ้าเขากลับแก้ตัวครับบอกว่าเก็บสิ่งดีๆไว้เพื่อพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสั่งอะไรไม่ต้องคิดแทนพระเจ้าครับเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าและดังนั้นเองวันนี้สามข้อด้วยกันนะครับหนึ่งเมื่อนมัสการพระเจ้าระวังที่จะแสวงหาพระคำสองระวังที่จะไม่ทำเพียงศาสนกิจสามระวังในการดำเนินชีวิตพระเจ้าอวยพรครับ